ไปเต้นอาดีผมเป็นบึดจะบึดพู ปีปิดปีปิดปีปิด ล้านวิวนี้ดิเขาไปสนับสนุนมันระดับแสนวิว
โอ้ยก้นเขาก้นนี่
ปิดปิดปิด ปิดปีปิดปีปิดปีปิดโอ้ย
โอ้ย ก็อย่าชุกกันได้ลูกอย่าชุกกัน อ่ะเต้นเต้นเต้น โอ้ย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  อ่ะเต้นมานี่ โอ้ย โอ้ย บึดจำบึดจำบึดอ่ะเต้นเต้น โอ้ย โอ้ยโอ้ย เต้นนะไม่เต้นนะ บึดจำบึดจำบึดจำบึดปิดปีปิดปีปิดปีปี ลองไป เต้นได้ไหม กาเอากินตา ก้าวหน้ากับคนขี้ดื้อ กับแก่มันมากับคนบ่นอน คนขี้งอน กินตา แก่ เอา กับแก่ เอาห้องนะไหมห้องนะไหม ยัง กินตา โอ้ยกินตาอีลาปินมาบ่นี่ โอ้โห โอ้ เอาปินมาเต้นเต้นให้แม่เบิ่งก่อนมาเต้นให้แม่เบิ่ง โอ้ย ส่งกับเขาวินตลอดแท้
โอ้
จบ <laughs> ฟังเพลงยังอีก ฟังเพลงยัง เอ้า กับแก้อีกเลย กับแก้ เป็นหยัง กับแก้ กับ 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 กับแก้ ไผบ่รับกับแจ้กินตา เห็นได้เต้นเลย เต้นเลย เต้นดู กับแก้ กับ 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 กับแก้ โอ้ เอ้า